สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ค่ะ วันนี้มีข่าวใหญ่มากใหญ่จริง ๆ ที่เราต้องจับตาดูกันเลย
ครับผม
ก็คือเรื่องการประชุมสุดยอดด้านคริปโตในทำเนียบขาว หรือที่เขาเรียกกันว่า White House Crypto Summit ครั้งที่ สอง แล้ว
ใช่ครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเอ่ออาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวกำหนดทิศทางอนาคตของวงการการเงินดิจิทัลในสหรัฐอเมริกาเลยก็ได้
โอ้โหสำคัญขนาดนั้นเลย
ครับ คือมันไม่ใช่แค่ข่าวเหรียญขึ้นลงธรรมดา แต่มันเป็นเรื่องของการวางเขาเรียกว่าวางกติกากันใหม่หมดเลย เป็นโครงสร้างตลาดคริปโตทั้งหมดของสหรัฐ ภายใต้รัฐบาลของประธานาธิบดีทรัมป์เลยครับ
อืม ก็คือพยายามหาจุดร่วมที่ลงตัวระหว่างการเงินแบบเก่า กับการเงินยุคใหม่ให้ได้
ถูกต้องครับ
งั้นขอรายละเอียดการประชุมหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง เท่าที่ทราบคือจัดขึ้นคืนวันจันทร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ตามเวลาสหรัฐที่ทำเนียบขาว
ใช่ครับ ส่วนผู้เข้าร่วมนี่น่าสนใจมาก ถ้าสรุปเป็นกลุ่มๆนะครับ ก็จะมีฝ่ายรัฐบาลก่อนเลย นำทีมโดยเดวิดแซ็กส์ที่เป็นเหมือน crypto czar คนใหม่ แล้วก็มีประธาน เอส อี ซี คนใหม่ พอลแอตคินส์กับประธาน ซี เอฟ ที ซี ไมเคิลสลิก
อ๋อ หัวเรือใหญ่มากันครบเลย
ครบครับ ส่วนฝ่ายอุตสาหกรรมคริปโต ก็จะมีพวกผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายจากบริษัทชั้นนำอย่าง Coinbase Ripple Kraken
แล้วก็มีฝั่งธนาคารด้วยใช่ไหมคะ
ขาดไม่ได้เลยครับ ตัวแทนจากสมาคมธนาคารอเมริกา หรือ เอ บี เอ ก็มาด้วย
โห ฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นเวทีที่ดุเดือดน่าดูเลยนะคะ
ดุเดือดแน่นอนครับ เพราะมีประเด็นสำคัญที่ต้องจับตากันอยู่ ประเด็นแรกเลยที่ถือว่าเป็นหัวใจของการประชุมครั้งนี้ ก็คือเรื่องกฎหมาย Clarity Act
Clarity Act
ครับ คือการพยายามจะขีดเส้นแบ่งอำนาจให้มันชัด ๆ ไปเลย ระหว่าง เอส อี ซี กับ ซี เอฟ ที ซี ว่าสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทไหน ใครจะเป็นคนกำกับดูแล
อ๋อ ก็คือทำให้ชัดเจนไปเลยว่าใครคุมอะไร ตลาดจะได้เดินหน้าต่อได้
ใช่เลยครับ ถ้ากฎหมายนี้มันชัดนะ ตลาดก็จะชัดเจนขึ้นมาก แล้วเงินทุนก้อนใหญ่ ๆ ก็จะกล้าเข้ามามากขึ้น
ฟังดูดีนะคะ แล้วประเด็นที่สองล่ะคะ
ประเด็นที่ สอง นี่แหละครับ คือศึกของจริง ศึก stablecoin
อืม
เป็นการปะทะกันตรงๆเลยระหว่างฝั่งธนาคารกับฝั่งคริปโต
เรื่องอะไรคะที่เขาขัดแย้งกัน
เรื่องการให้ผลตอบแทนหรือ reward บน stablecoin ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ถ้ามองในมุมธนาคารก็คงกังวลว่าคนจะแห่ไปใช้ stablecoin ที่ให้ดอกเบี้ยแทนเงินฝาก
ถูกเผงเลยครับ เขากลัวว่าจะมาแข่งกับเงินฝากโดยตรงเลย แต่มุมของฝั่งคริปโต เขาก็มองว่านี่มันคือนวัตกรรมทางการเงินนะ
มันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
ใหญ่มากครับ ถึงขนาดที่ว่า Brian Armstrong ซี อี โอ ของ Coinbase เนี่ยเขาถอนตัวจากการสนับสนุนร่างกฎหมาย Clarity Act ไปเลยนะ
เอ้าทำไมล่ะคะ
ก็เพราะเขาไม่พอใจที่ฝ่ายธนาคารพยายามจะล็อบบี้เพื่อแบน stablecoin rewards ซึ่งมันเป็นเอ่อเป็นรายได้สำคัญของบริษัทในอนาคตเลย
โห มันเลยพันกันไปหมดเลยนะคะเนี่ย
ครับ แล้วทั้งหมดเนี้ยมันก็ไปอยู่ในภาพที่ใหญ่กว่านั้นอีก ก็คือประเด็นที่ สาม
ค่ะ
นโยบาย Crypto Capital Path ของประธานาธิบดีทรัมป์
อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของเขาเลยใช่ไหมคะ ที่อยากให้สหรัฐกลับมาเป็นศูนย์กลางคริปโตของโลก
ใช่เลยครับ เป้าหมายคือต้องการลดอุปสรรคทุกอย่าง ดึงสภาพคล่อง ดึงนวัตกรรมให้กลับเข้ามาในประเทศ
เพื่อกลับไปแข่งขันกับยุโรปแล้วก็เอเชีย
ถูกต้องครับ
ฟังแบบนี้แล้วสำหรับนักลงทุนอย่างเราๆ ควรจะมองข่าวนี้ยังไงดีคะ มันใช่ข่าวที่จะทำให้ราคาพุ่งพรวดในคืนเดียวหรือเปล่า
เออไม่น่าจะใช่แบบนั้นครับ ข่าวนี้มันเป็นเหมือนสัญญาณเชิงนโยบายมากกว่า เป็นเรื่องของระยะกลางถึงระยะยาว
งั้นสิ่งที่ตลาดรอจริง ๆ ก็คือผลสรุปหลังการประชุมสินะคะ ว่ากติกาใหม่จะออกมาหน้าตาแบบไหน
ใช่เลยครับ ตรงนั้นแหละครับ คือจุดที่สำคัญที่สุด
โอเคค่ะ งั้นก่อนจะจบกันไปวันนี้ช่วยสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดอีกครั้งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ถ้าให้สรุป สาม ข้อหลักๆ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ ข้อแรกคือตอนนี้ทำเนียบขาวกำลังคุยเรื่องโครงสร้างของวงการคริปโตครั้งใหญ่จริง ๆ แล้ว
ค่ะ
ข้อ สอง กฎหมาย Clarity Act คือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะมาปลดล็อกตลาด และข้อ สาม ประเด็นเรื่อง stablecoin นี่แหละ คือสนามรบหลักที่แท้จริง ระหว่างระบบการเงินเก่ากับระบบการเงินใหม่
ชัดเจนมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูล และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในโลกคริปโตแบบนี้ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ